สวัสดีครับผมบาพัชภูมินะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ เนื่องจากมีสินค้าใหม่เปิดตัวขึ้นนะครับ นั่นก็คือนะครับตัว ABC หรือว่า Abalone Beauty Cream นะครับผมซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าสดใหม่จริงๆนะครับ ข้อมูลที่ได้มายังเป็น paper อยู่เลยนะครับ ซึ่งสินค้าตัวจริงจะได้พบกันในงาน High p e t i นะครับวันที่ 26 กรกฎาคมนี้นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลนำร่องก่อนให้ทุกท่านได้สามารถ คิดแล้วก็รับชมเผื่อใครสนใจ ถึงเรื่องของสรรพคุณต่างๆของครีมตัวนี้นะครับผมซึ่งผมจะเป็นการอ่านทำความรู้จักนะครับให้ทุกท่านได้รับชมก่อนนะครับผมนะครับ Abalone Beauty Cream นะครับส่วนผสมหลักๆนะครับจะเป็นหอย abalone นะครับหรือว่าหอยเป๋าฮื้อนั่นเองนะครับถามว่าหอยเป๋าฮื้อจากที่ไหนนะครับจากประเทศเกาหลีครับ ใกล้ๆกับภูเขาไฟที่ผ่านการระเบิดมาแล้วนะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุนะครับจากภูเขาไฟนั่นก็คือภูเขาไฟเจจูนะครับผมนะฮะอันนี้คือหนึ่งสรรพคุณหอยเป๋าฮื้อที่เจจูเนี่ยครับจะมีตัวใหญ่ประมาณ 15 เซนติเมตรเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากหอยเป๋าฮื้อตามภูเก็ตตามแถวบ้านเรานะครับซึ่งมีสรรพคุณแล้วก็แร่ธาตุค่อนข้างเยอะกว่านะครับผมอันนั้นคืออย่างแรกนะครับอย่างที่มาก็คือเรื่องของนะครับ snail นะครับหรือว่าหอยทากนั่นเองนะครับซึ่งหอยทากที่อื่นนะครับไม่รับประกันเรื่องของความสะอาดแต่หอยทากจากเกาหลีเนี่ยครับเมืองกัมซานนะครับผมแคว้นซุงนำเนี่ยครับจะเป็นหอยทากที่การเพาะเลี้ยงนะครับสะอาดและปลอดภัยเหมาะสำหรับการมาทำนะครับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเลยทีเดียวนะครับซึ่งเมื่อของตัวนี้นะครับจะช่วยนะครับเก็บ เขาเรียกว่ากักเก็บความชุ่มชื้นได้ถึง 1.5 เท่านะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับถัดมาจะเป็น hydrolysate คอลลาเจนนะครับซึ่งเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึกซึ่งหลายๆยี่ห้อนี่อาจจะมีการใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าสารอาหารตัวนี้อยู่แล้วนะครับคอลลาเจนนะครับผมนะครับ ช่วยอุ้มน้ำนะครับเพื่อผิวที่มีความชุ่มชื้นนะครับสร้างใยคอลลาเจนให้กับผิวหนังได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมถัดมานะครับผมนะครับครีมบางตัวมีกลิ่นเหม็นนะครับแต่ครีมของเราแน่นอนว่ามีกลิ่นหอมแน่นอนนะครับเพราะมีการทำจากส่วนผสมของซีทาโรสนะครับหรือว่ากุหลาบทะเลทรายนะครับซึ่งกลิ่นหอมมีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่ากลิ่นหอมคือเรื่องของการนะครับอุ้มน้ำนะลองนึกภาพนะครับกุหลาบทะเลทรายอยู่ในทะเลทรายน้ำไม่มีแต่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะครับผ่านการรดน้ำแค่ครั้งเดียวสามารถที่จะงอกเงยแล้วก็มีชีวิตชีวาอยู่ได้หรือแม้กระทั่งการตัดต้นกุหลาบทะเลทรายออกแล้วก็วางไว้เฉยดอกต้นไม้จะไม่ตายนะครับผมตัวนี้คือคุณสมบัติเรื่องของการอุ้มน้ำนะครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของสควาเลนนะครับ ตัวนี้นะครับคือดอกบานไม่รู้โรยนั่นเองนะครับ จะเพิ่มออกซิเจนให้กับผิวหนังได้ถึงนะครับ 0.7% เลยทีเดียวนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเป็นอาหารผิวนั่นเองนะครับ ช่วยอุ้มน้ำนะครับ เพื่อผิวที่มีความชุ่มชื้นนะครับ ปกป้องและต่อต้านอนุมูลอิสระชะลอการเกิดริ้วรอยได้นะครับผม อันนี้เป็นสรรพคุณคร่าวๆนะครับ นอกเหนือจากนั้นมีเรื่องของอะบูตินนะครับ วิตามิน B3 แล้วก็วิตามิน E นะครับผม อยู่รวมกันในกระปุกเดียวนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า 1 กระปุกเนี่ยนะครับกระชับเด้งเต่งตึงได้หมดเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับมีผู้ที่ได้รับการทดลองสินค้าตัวนี้แล้วประมาณไม่กี่ท่านในเมืองไทยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพบกันกับท่านเหล่านั้นได้ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ABC Cream นะครับ Abalone Beauty Cream ถ้าเกิดท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะครับ ที่ท่านเจอนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันครับ
ถือว่าเป็นรายชื่อที่มาเยอะมาก